ขอเชิญเที่ยวงานอันดามันเฟสติวัลกินเพลินเดินฟิน ถิ่นอันดามัน พบกับสินค้าของผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดภาคใต้ ฝั่งอันดามัน ตรัง ภูเก็ต พังงา กระบี่ สตูล ระนอง สินค้าดี สินค้าเด่น และบริการด้านท่องเที่ยวกว่า 40 ร้านค้า มาให้พี่น้องชาวอุบลและจังหวัดใกล้เคียง มาช็อปเพลิน เดินชิลภายในงาน ร่วมลุ้นชิงโชคสร้อยคอทองคำและรางวัลอื่นๆ ทุกวัน สนุกกับกิจกรรมนาทีทองวันละ 2 ช่วง พิเศษไฮไลท์ตลอดการจัดงานวันที่ 4 กันยายน พบการรังสรรค์เมนูสุดพิเศษ จากเชฟชื่อดังจากพังงา เชฟบัง ช่วงเย็นของทุกวันชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังวันที่ 5 กันยายน พบกับยูกิไหทองคำ วันที่ 6 กันยายน พบกับสารสารศิลป์วันที่ 7 กันยายน พบกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอีสานแอนอันดามัน และวันที่ 8 กันยายน พบกับพรจันทพร 4-8 กันยายน 2567 นี้ขอเชิญเที่ยวงานอันดามันเฟสติวัลกินเพลินเดินฟิน ถิ่นอันดามัน พบกันณลานอควาเรียมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล จังหวัดอุบลราชธานี จัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตรัง ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์ภาคใต้ฝั่งอันดามัน